วันนี้เราจะมาทำฉากจบ ending แบบพิเศษ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบ ending แบบพิเศษเลย อืม วันนี้เราจะมาทำฉากจบพิเศษแบบ ending อะ ending แบบพิเศษอะดีใจเว้ย ดีใจเวอร์
คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมการเล่นเกมทั่วไปถึงต้องเสียเงิน แต่การเล่นเกมผ่าน X World สามารถทำเงินได้ เหตุผลหลักคือเมื่อเล่นเกมผ่าน X World คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นโฆษณา
เย่โอ้ย ห้องครัวกูเนาะเนาะ โอเค มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ซื้อ ปึ๊บ เย่ ซื้อแล้ว ไป ไปกันเลย นี่แหละ ending แบบพิเศษ โคตรติว ending แบบพิเศษล่ะ แบบพิเศษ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 ทุเรศมาก เอา
Never mind.
Okay.
ชาหัวเซอร์นี้ดีค่ะ จำไม่ได้ว่ามันทำยังไงเลยอ่ะ เดี๋ยว อย่างแรก เราต้องหาอีนางตัวสากร้าย เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียน เดี๋ยวขอหาดูก่อน โอ้มันก็มาตอนที่ นี่เหรอ มันห้องเหรอ อ๋อ เห็นมันแล้ว โอ้ โอเค ไปไหน เดี๋ยวหาจุดก่อน นายอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนมันไปไหน มันรอตรงไหนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปเอา เราต้องทำให้ดีที่สุด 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 มึงอยู่ไหน ฆ่ามึงแล้ว มึงจงมา มึงต้องมา ไอ้สัตว์ กูจะไปทิ้งมึง ฉันจะล้างมึงให้มึงเป็นปุ๋ย <laughs> เป็นปุ๋ยไปเลย แฮะ วันนี้มึงไม่ต้องกินข้าว กูไม่ใช่มีเลือด ไอ้นางสาวแรง ไอ้สาวแข็งไอไอมึงไม่ต้องถามกูทั้งนั้นว่าทำไมกูมีเลือด เพราะกูสะดุดล้มจ้า สะดุดล้ม ใจ ที่จริงเราไม่ใช่สะดุดล้ม โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบน ไปหารุ่นพี่ เราจะไปสังหารรุ่นพี่ ให้เอล ยังได้ถึงอุปกรณ์ ไปหาพี่ดีกว่าสวัสดี อะไรนะ มึงพูดกูก่อนได้ไหม ไม่ดู ไม่ยิง อยากเล่นหนัง อยากเล่น อยาก ไม่ผิวอ่ะ มีไข่
ทำไมผมโลอะ รอพี่เขามา
เอิม มันจะเป็นฉากจบใช่ไหม ฉากจบ ใช่ไหม มันจะเป็นฉากจบใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวเปิดเน็ตก่อน
ติงตองติงตอง
โอเค
กี่บาท แต่ว่า แต่ว่าลอยกระโดด ขอที่จะไปฟังแต่ว่าลอยก็
รออีกห้าสิบวัน ฮะ มันจะเข้าฉากจบไหมอะ ไม่เข้าเหรอ เอ๊ะมันต้องทำยังไง ฉากจบมันต้องทำยังไง ฉากจบแบบพิเศษมันต้องทำยังไงวะ ฉากจบพิเศษมันต้องทำยังไง
เรียบไปเลย
เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไป น่าจะได้ไหม น่าจะได้นะ ว่า แล้วถ้าผมทำฉากจบแบบ แล้วถ้าผมทำฉากจบแบบ ending ธรรมดามันจะกลายเป็นพิเศษได้ไหม แบบ ฉากจบแบบธรรมดาจะจบ ending ธรรมดา มันแล้วพอวันนี้มันจะกลายเป็นพิเศษไหม ไม่รู้แต่ลองทำให้ควายมันมา ลองไปฆ่า ควาย อุ้ย โอ้ยคุณนี่มันเอากูสีเอว สีเอวด้วยนะ
รู้สึกเจ้ามา
ไม่มีเสียง
โอ้ยจะมาเจ้าได้ตรงนี้เดี๋ยวนี้ บานหลอกเป็นลูกเดียวโอ้โห
โดนเสาไฟฟ้าทับแตกได้ผ่าสมอง ตอนนี้พ่อผมสติแล้วครับ ระยะเวลากลับไม่ได้ ถึงจะไม่ให้พ่อแต่ก็ตั้งใจให้ผม
ผมไม่ต้องขยับแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ดูแลที่หน้าบ้าน
แก่แล้วฉันจะแก่แล้ว มึงตามกูมา
เตียงครับ
Follow me. I want to show you something cool.
ลำบากครับข้าวในบ้านก็ไม่มีกินครับ
Okay.
เงินก็ไม่ได้ใช้ครับผมก็เห็นน้องเหมือนพ่อครั้บน้องก็ร้องไห้ไม่มีข้าวให้น้องกิน
เย มันตามกูมาแล้วเหรอใช่ไหม ไม่รู้แต่มันต้องตามกูมา ถ้ามึงไม่ตามกูมามึงตาย
ตัวผมลำบากได้แต่ไม่อยากให้คนในครอบครัวลำบากครับ
มึงตาย มึงตายได้ กูรอจังหวะนี้มาตั้งนานแล้ว กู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  แล้วเดี๋ยวเราจะไปขโมย ทอมิว ในตู้ของมัน ไม่ดิ คลาสไหม คลาสแต่ มึงเป็นควายอะไร
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปฏิภาณ นามสกุลสิงห์ศิริครับ ชื่อเล่นชื่อ อายุสิบขวบอยู่จังหวัดขอนแก่นครับ
มึงตายซะ
ผมอยู่ด้วยกันแปดคนครับ
ไอ้สัส ไอ้สัส
แม่คือตาครับ
ไอ้สัส
ตาคมครับ
ตาชื่อนิคม อายุ หกสิบแปด ปี เป็นตาน้องไม้ ตาเป็น มันบวมมันพองแล้วก็ปวดเอาออกไปข้างหนึ่งถ้าไม่ออกมันจะติดเชื้อออกมา ที่โรงพยาบาลหมอไม่ให้ทำงานหนัก
คนที่สองคือยายครับยาย
กูจะต้องฆ่าทุกคน
อายุหกสิบสี่ปีครับ
ไม่ให้เหลือใครทั้งนั้น
ยายรูปร่างผอมแล้วก็อ้วนครับ ยายได้พูดน้อยมากสงสารยายครับบางวันยายก็บ่นว่าเหนื่อยครับแต่ยังไงยายก็ต้องดูแลน้องเหมือนเดิมครับคนที่สามคือลุงผมอายุสี่สิบห้าปีครับคุณลุงผมเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับเมื่อก่อนเขาอยู่กับแฟนครับเขาได้ไปทำงานที่เกาหลีแล้วเขาก็ได้กลับบ้านมาเยี่ยมคนในบ้านของเขาครับมีอยู่วันหนึ่งเขาล้มแล้วเขาก็อ้วกออกมาแล้วเขาก็ได้ไปโรงพยาบาลครับคุณหมอได้บอกว่าเลือดเต็มเลือดในสมองตีบครับทำอะไรไม่ได้ครับพูดก็พูดไม่ชัดเดินก็เดินไม่ได้ครับ เขาขับรถปิกอัพมาส่งที่หน้าบ้านบอกว่ายายขานมาเอาลูกแกเลี้ยงไม่ไหวแล้วทำงานไม่ได้เอามาแป๊บเดียวเขาก็ไปเลย ตอนนั้นอยู่คนเดียวด้วย ทำงานที่กรุงเทพเราก็ ไม่รู้จะพูดยังไง ถึงจะบอกลูกว่าถ้าว่าเขาไม่เลี้ยงแม่ก็เลี้ยงเองเพราะว่ามันเป็นลูกเขาใช่ไหม มาอีกวันหนึ่งลูกของลูกชายที่พิการ
แกวกแกวกแกวก
เอาลูกมาทิ้งไว้เพราะว่ามันหนีกันให้ยายเลี้ยงอีกชื่อน้องมาร์คกับน้องนิก
เรามาก
คนที่สี่ก็คือพ่อผมครับ อายุสี่สิบสี่ปีครับชื่อพ่อวงครับพ่อวงเป็นคนนิสัยดีครับ และเขาก็รักผมมากครับผมกับพ่อชอบเล่นด้วยกันครับตอนนั้นผมมีความสุขมากครับ ตอนนี้ผมอายุเจ็ดครับ พ่อได้จัดงานวันเกิดให้ผมครับผมมีความสุขมากครับ พอเสร็จจากงานวันเกิดของพ่อครับเขาก็ไปซื้อเหล้ากับเพื่อนข้างบ้านครับ ชนเสาไฟฟ้าครับแตกที่ผ่าสมองครับตอนนี้พ่อผมมีสติไม่เต็มร้อยครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมจะไม่ให้พ่อจัดงานวันเกิดให้ผมครับ
สวัสดี
คนที่ห้าคือน้องไข่มุกครับเป็นน้องของผมอายุหกขวบครับ
เค้กมา
น้องก็เกิดมาก็เป็นต้อกระจกครับน้องมองไม่เห็นครับแล้วก็
ด้วย ได้มาสมัคร ชัด ชัด
โรงเรียน
ชัดชัด
ตอนนี้ผมก็คือหลานครับน้องผมอายุสามขวบ
ว้าว ชื่อ จังมาก
น้องมีสมาธิสั้นครับแม่น้องก็ไม่มีอะไรจะทำครับ พ่อแม่ของน้องเขาแยกทางกันแล้วแม่ก็เอาน้องให้คุณยายครับ ตอนที่อายุคือ
ตอนที่ฉันจะพาพวกแกให้รู้
ยายกลัว ที่น้องไม้อายุสองขวบกว่าน้องไม้ก็เดินต่อไปช่วยยายไม่ต้องกินเลย
ตอนนี้ฉันต้องการ ฉันต้องการต้องการเลย
ตอนนี้เขาแข็งแรงที่สุดแล้วถึงไม่เป็นอะไรเลยครับ
ตาออกจากโรงพยาบาลตาก็ทำงานหนักเลยครับเพราะไม่มีคนทำคนช่วยตาก็ หาเงินเข้าบ้าน
ใคร
ซื้อกับข้าวกินลำบากครับ
ไปทำงานก็เอารถซาเล้งไป
ใคร
ค่าแรงก็ไม่มีกิน
พี่รออยู่นะ
บางวันหลานก็ไม่ ไม่ได้เงินไปโรงเรียนไปเกาะหลวงตาได้ห้าร้อยยี่สิบบาทก็แบ่งกับน้อง น้องไม้ตอนเช้าก็พาหลวงตาไปบิณฑบาตบิณฑบาตมาเขาก็เอาข้าวเอาอาหารให้มาเลี้ยงครอบครัว
มาเร็วๆสิ แกเนี่ยตัวทีแล้ว
ยายก็สงสารน้องไม้เหมือนกันเพราะว่ามันยังเด็กอยู่ใช่ไหมทำงาน
คุณชัย
ช่วยยายบางทีก็หิ้วของหนักเกินก็ไม่มีกลับบ้านก็มันปวดหลังบางทีมาถึงบ้านก็ร่มนอนยังไม่กินข้าวเลยปวดหัวกินยาพาราไปสองเม็ดก็นอนได้ไม่กิน
ตอนนี้คุณ ชัย ตอนนี้คุณชัยมา
ตอนนี้ฐานะทางบ้านผมก็ยากจนลำบากครับข้าวในบ้านก็ไม่มีกินครับ เงินก็ไม่มีใช้ครับผมไปเห็นน้องหิวข้าวครับน้องก็ร้องไห้ไม่มีข้าวให้น้องกินเวลาที่ผมเห็นน้องไม่มีข้าวกิน ผมก็เสียใจครับ
มันก็ไม่เป็นคนขี้เกียจตาใช้อะไรมันก็ไปทำก่อสร้างเสร็จก็ขึ้นเขา
มันมา มันมา
ไปเก็บหน่อไม้ครับขึ้นเขาประมาณสี่โลครับเอามา
มันมา มันมา
ใส่ถุงไว้เผื่อแลกข้าวเขากินไม้ไม่เคยบ่นครับรู้สึกภูมิใจครับที่เลี้ยงเขาใหญ่มาอยากให้กำลังใจเขา ให้เขาสู้ ให้เป็นคนเข้มแข็ง
มา
อย่าท้อถอย
ไปไหน
สู้ไปตลอด
เนี่ยมันไม่ว่า
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
เนี่ยการ
อยากจะบอกให้น้องไม้อะเป็นเด็กดีแล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียน
โอเค
ตายคือรวมกัน ได้ เย็นเลยโดก็ตามมือได้ ปั้นกันตั้ง
<laughs>
ได้ของ
ตาได้หมูกระทะ
ได้ เบอร์นี้เบอร์ไอ้นู่นเราไม่รู้นู่ว่านู่ซ้ำตรงตุก บ้านก่อยหน่อยก็นั่งบ้านใหญ่ๆนู่ว่าได้นู่ร่างได้ แต่เคยบ้านเด็กเสียนี่นี่ ใส่อย่างเปล่า ไปว่ะ
ไม่ทันแล้ว <laughs> ว้า ถึงเวลา อันนี้ฉากจบ bad ending อันนี้นะเป็นฉากจบ bad เออ ending แบบธรรมดา อยากรู้ว่ามันจะเป็น ending แบบพิเศษได้ไหมเพราะเรามีฉากจบมาแล้ว ถ้าไม่ได้เดี๋ยวรอคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลดู มันน่าจะได้ เอ้า ทำไมไม่ได้อ่ะ มันมีคนอื่นอยู่เหรอ มันน่าจะไม่ใช่ โอเค ถ้างั้นค่อยดู อีกนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะไปหามาก่อน